มาดูวิธีการเปลี่ยนท่าทางนางแบบง่ายๆ ด้วยโปรแกรม Photoshop เวอร์ชัน 2025 ค่ะ เริ่มแรกเดี๋ยวเราจะตัดภาพออกจาก background กันก่อนเลยนะคะ ให้คุณไปที่ Object Selection Tool ค่ะ และลากครอบบริเวณนางแบบที่เราต้องการตัดนะคะ จากนั้นให้คุณไปเลือก Select and Mask และไปดูเมนูขวามือนะคะ ปรับตามผิงแบบนี้เลยค่ะ เริ่มแรกให้ไปดูตรง Radius นะคะ ผิงปรับเป็น 1 px และ Smooth นะคะ ผิงปรับเป็น 6 ส่วน Feather ผิงปรับเป็น 0.3 px ตามนี้เลย และเลื่อนลงมาด้านล่างให้ติ๊กถูกที่หน้า Decontaminate Color นะคะ และตรง Output to ให้เลือกเป็น New Layer ค่ะ จากนั้นกดโอเคได้เลย จากนั้นให้ทุกคนไปปิดตา layer คนไว้ก่อน และเปิดตา layer Background ขึ้นมานะคะ และให้คุณไปเลือกเครื่องมือ Lasso Tool ตามนี้เลย และมาลากครอบบริเวณผู้หญิงแบบนี้นะคะ ให้ห่างออกจากตัวนางแบบนิดนึงนะ จากนั้นเลือก layer Background ค่ะ และไปที่ Edit ไปที่ Fill ไปเปลี่ยนตรง Content ตรงนี้ให้เป็น Content Aware กดโอเคค่ะ รอสักครู่หนึ่งให้โปรแกรมประมวลผลจะได้ประมาณนี้เนาะ จากนั้นให้ไปเปิดตา layer ผู้หญิงขึ้นมา และดึงมาใส่เครื่องหมายบวกแบบนี้นะคะ คือการ Copy Layer ค่ะ จากนั้นผิงก็ไปปิดตา layer ผู้หญิงด้านล่างเอาไว้ และเลือก layer ด้านบน จากนั้นไปที่ Edit ค่ะ และไปเลือก Puppet Warp จากนั้นนะคะก็มาจิ้มตามผิงแบบนี้ได้เลย เพื่อให้ท่าทางปรับไปตามตำแหน่งที่เราต้องการค่ะ ถ้าคุณอยากเห็นภาพชัดๆ แนะนำให้ไปติ๊กถูกที่หน้า Show Mesh ออกนะคะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ เมื่อคุณปรับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้คุณไปติ๊กถูกเพื่อเป็นการยืนยันคำสั่ง เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ